วันนี้เราจะมาเก็บมะนาวแล้วก็พริก ในสวนนะคะ ไปตำส้มตำนะคะ เรามันก็จะรกนิดนึงนะคะ เราจะเก็บ มะนาวก่อนนะคะทุกคน เก็บลูกไหนดี เราต้องเลือกมะนาวที่มัน ลูกใสๆนะคะ แต่ว่ามันปลอดสารพิษมันจะมีเชื้อรานิดนึง <laughs> มันต้องเลือกลูกใหญ่ๆเข้าไว้นะคะ เออโหมีมด
แต่ก่อนก็มด
มีมดแดง อุ้ยลูกลูกนี้ อืม โอ้อ๋อลูกนี้ยังเก็บไม่ได้ ลูกใสๆไหมเนี่ย อ๋อ ลูกนี้ก็ได้ค่ะมันเหลือง เราแล้วเราก็จะไปเก็บพริกกันนะคะ โอ้โห
เอาสองลูก ได้ไหม
โอ้ร้อนจริงเลย เก็บอะไรอีกนะคะ มะเขือเทศ ไม่มีนะคะ เราไม่เน้นใส่
เป็นมะนาว
เอ้แค่ ปลาร้าผงนัวก็พอแล้วค่ะ โอ้โห ลงทุนมาก
สีผมออก
<laughs> ไหน ฝั่งนี้เราก็มีนะคะพริก แต่ว่าเรากินไม่เยอะ เราก็เก็บแค่นี้พอ เดี๋ยวเก็บอีก มีผักบุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บผักบุ้งไป กินกับส้มตำ ผักบุ้งก็ใหญ่ใหญ่ โอ้โห ผักบุ้งเราใหญ่มากเลยนะคะ
ทุกอย่างกินได้นะ
โอ้โห ดูยอดผักบุ้งแล้วนะคะ
อย่าไปกินหญ้าด้านหลังนะนะของวัวนะ
<laughs> โอ้โห เต็ม เต็มตะกร้าแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไป
มาดูที่ว่า
เริ่มตำส้มตำกัน ของที่เราได้มานะคะ ก็จะมี พริก แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีผักบุ้งสองยอด แล้วก็มีบักมี่ <laughs> บักมี่นะคะ
พร้อมจะตำส้มตำ
พร้อมแล้ว แล้วเราก็มาเก็บผักข้างรั้วเรานะคะ ยอดมะยมเราก็กินได้นะคะไม่ชอบกินกับยอดมะยมมากโอ้ มันเก็บไม่ถึง ยอดมะยมอร่อยมากเลยค่ะลองไปเก็บมากินดูนะคะ โอ้แต่ว่าอันนี้มันมีเปรี้ยว อุ้ยมีมะยมด้วย โอ้ยอดมะยม เก็บสามยอดพอค่ะ เก็บทีเดียวแล้วก็มาเก็บผักกระเฉดนะคะ ยอดสวยมากปลอดสาร ผักปลอดสารพิษนะคะ อ่ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะอันนี้อันนี้ผักอย่างกับพวกใครรู้บอกทีนะคะคอมเมนต์ได้ ก็จะไปอย่างนี้นะคะ ก็มานะคะโอ๊ยหล่น มันร้อนค่ะ เร็วๆ ผักข้างรั้วเรานะคะกินได้หมดเลย
แตงโม
แต่งูเก็บดีๆนะคะอย่าเหยียบหางงูนะคะ เดี๋ยวงูมันออกมาฉกนะคะแล้วก็เก็บไปแค่นี้พอ แล้วเราก็มาสับมะละกอเตรียมนะคะตำส้มตำ มะละกอมันเริ่มสุกแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังตำได้แต่ถ้าเรา เม็ดมันก็ร่วงลงไป
ต้องใส่น้ำตาลไหม
ไม่ต้องใส่น้ำตาลมันก็หวานแล้วนะคะ นานๆทีได้กลับมาบ้านนะคะได้มาทำอยู่นู่นไม่ได้ทำ เม็ดนี่ลงเต็มเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เก็บออก บรรยากาศบ้านๆนะคะ ร่มรื่น เดินไปก็สะดุดล้มไปค่ะ
แดงเขียว พอกัน
แล้วก็เราสุกแล้ว พอดีว่ามันเก็บเอาไว้นานมันก็เริ่มสุกแล้วนะคะ สับไปสับมือตัวเองไปด้วยอร่อยกว่ามี เราจะกินไม่เผ็ดนะคะแค่สี่ลูกพอ ลูกกับทางโอ้ย ขอโทษค่ะทุกคนพอดีกับตากล้องนะคะ แต่ก็ไม่รู้เรื่องค่ะแต่ก็มือใหม่นะครับ ก็จะใส่ผงนัวของเรานะคะใส่หมดตรงใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่คนละคนทั่วพอดีแล้วก็ใส่มะนาว เป็นคนค่ะ ด้วยเราชอบกินเม็ดบีบลงไปที่มืออร่อย แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ น้ำปลาบีบพอแล้ว เราไม่มีนะคะ ซึ่งมะละกอเราก็จะสุกแล้วค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร สีมันไม่สวยนะเพราะมันเป็นมะละกอ สุก ไม่สุกเกินค่ะนะคะไม่อะไรกัน เราก็จะเทลงไปเลยค่ะ สีโอ้โหโอ้โหเราก็จะจัดจานนะคะ ที่เราเก็บมาก็จะมีผักชี ก็เป็นมะยม แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ตากล้องชิมก่อนเพื่อนเลยค่ะ
อันตรายมาก
<laughs> ตากล้องจะกลัวอะไรคะ
นี่ นึงแหละ
แล้วก็จะมีเส้นมะละกอเอยเส้นขนมจีนด้วยนะคะ
ขนมจีน
อือหือวางลงไปเลย พร้อมเสิร์ฟ
ก็เชิญแซ่บนัวเลยนะคะ
เอาลูกค้าเราหายไปแล้วค่ะ
ลูกค้าไม่ตั้งอยู่
แล้วเราก็จะมาชิมนะคะ
บิดรถหนีไปแล้ว
ชิมกันนะ
บิดรถหนีไปแล้วค่ะ
อือหือ อย่างนี้เลย มาชิม ตากล้องหิวไหมคะ
หิว กินข้าวแล้ว
<laughs> อืม อร่อย
ของแท้
โอเค ขออนุญาตกินมือนะคะ กินช้อนไม่ถนัด อือหือ
นี่ขนมจีนอร่อยแซ่บนัว
อือหือ อือหือ
อือหือ คือน้ำลายค่ะคุณเลยล่ะ หิวน้ำ
อืม
คอแห้ง
อร่อยมากเลยค่ะ ต้องกินกับขนมจีนนะคะ
อือหือ
ขนมจีน ถ้ามีไก่ย่างด้วยก็คงจะดีนะคะ
ตำพริกประมาณ
อือหือ
หนึ่งเม็ด
บอกเลยว่าอร่อย
ขอไปกินก่อนนะคะก็หิวมาก
<laughs> ขออนุญาตไปกินนะคะ ขอชั้นสองชั้นเถอะนะ ก็ขอจบการรีวิว
ดี
การ ตำส้มตำแค่นี้นะคะ
เพราะมันไม่อร่อย
<laughs> เพราะว่ามันแซ่บมาก ขออนุญาตไปกินก่อน
ฝืนใจกินให้มันหมดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแม่กลับมาโดนด่า
ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กด ไลค์ เอามันก็เดียวกัน
ไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นละค่ะดูก็พออ่ะ
อย่าลืม ดูแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ
อย่าอย่าด่า
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
คุณด่าก็จะทำอ่ะ